ว้าว พอเห็ดเผิ้งตองจ้ะ ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่เนาะจ้า มื้อนี้ก็พามาเปลี่ยนป่าใหม่พี่น้อง พามาเข้าป่าเข้าดงส่องเบิ่งว่าป่านี้สิมีเห็ดหยังออกแหน่เนาะจ้ะ ไปเฮาไปสำรวจกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิมีเห็ดมีหอนมีหยังให้เฮาได้เก็บใส่กะต่ากระบุงเฮาแหน่บ่ ไปเลยจ้า พี่น้องจ้า มาเบิ่งดอกแลแหกมานำกัน โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง เห็ดก็บ่เฒ่าพี่น้อง แต่ว่าหากแมงกินแหม เห็ดเผิ้งเขา โอ้ย ยังหนุ่มอยู่เด้อพี่น้อง ว่าแต่เฒ่า แต่ว่าถูกเจาะไปก่อนแล้ว ดอกแรกแหกมาเนาะเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระตาก่อนนะ จ้ะ นี่ดอกแรกแหกมาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ไป เดินทางหาต่อ คล้ายๆเห็ดละโงกพี่น้องดอกนี่ เห็ดเบื่อบ่ อาจจะเป็นเห็ดเบื่อนะพี่น้องเนาะ ดอกนี้ โอ้มาพอเห็ดผึ้งตองดอกบานเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วล่ะจ้ะ เฒ่าย้อนแมงเจาะพี่น้อง ไปใส่กระตากันเฮาเนาะ จ้า พี่น้องจ้า ผึ้งตองเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามๆนุ่มๆเลยพี่น้องจ้า ใส่กระตากันจ้ะ เห็ดขี้เถ้าจ้ะพี่น้อง เถ้าบานไหม อ่ะแซ่บอยู่เด้อนี่ ทำกันกับเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ไปมาเอาดอกนี่บานดอกหนึ่ง พอพอดอกตูมเนาะ พอแต่ดอกบานว่ะ เอาดอกบานก็เอาตัวเนาะพี่น้อง ขาเพิ่นถึงแมงเจาะไปแล้วจ้ะ ไปเดินทางจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้น ปล่อยๆผ่านไปแล้วล่ะ มีตกอีกบ่ เห็ดเผิง เห็ดเผิงสาดบานละพี่น้อง บ่มีหมู่มันบ่พี่น้องจ้ะ ไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งเลือดย่างๆพี่น้องจ้าอยู่ในหลุมน้ำพี่ เป็นหิมมูลพี่น้อง เฮ้ยมาพ้อเห็ดดอกหนึ่งนี่ ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรือแม่นเห็ดเผิงหยังเนาะเห็ดเผิงแหย่จ้ะพี่น้อง เผิงแหย่แม่นบ่ แกงแซ่บเด้อนี่ ใส่กระตาก่อนพี่น้องมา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 เบิ่งเรือบาดนี่เอาเสียมก่อน พี่น้อง นี่ หัว ตัวนั้นก็ปากน้ำพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้ะ เรือเก่า ไปพาไปหาเห็ดพี่น้องอยู่ในหลุมเดียวนี่ ในคลองน้ำเนาะพี่น้อง ไปย่างเลาะเบิ่ง ย่างเลาะนำกันพี่น้อง พาย่างขึ้นเทิงๆออกขึ้นเทิงๆพุ่นจ้ะ ไป ได้ขึ้นเทิงก่อนเนาะเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงจ้ะ เห็ด บดดิน เงาหนึ่งจ้ะ เห็ดขี้เถ้าดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้องเพิ่นตี ตีขามุนตีดอกมุนไปละ เห็ดปวกหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกขาดำ ตัวนี้เห็ดหยังพี่น้องจ้านี่เบิ่งเบิ่ง เห็ดขี้เถ้าบ่ดอกนี่ เห็ดขี้เถ้างามๆเลยจ้ะพี่น้อง จูมมันแซ่บแซ่บแซ่บ ไป วางลงไปพี่น้อง เห็ดหล่มป้องไว้พี่น้อง เห็ดข้าวจี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง เผิงข้าวจี่พี่น้อง ดอกนี้ก็เห็ดน้ำหมากเนาะ จ้ะ เห็ดบานแล้วจ้ะ เห็ดขี้เถ้าบานพี่น้อง บานแล้วจะค่อยมาพ้อกัน แมงกินเบิดแล้วพี่น้องจ้า อ่ะเดี๋ยวพ่อแกงเดี๋ยวถ้วยหน่อยนึงเดี๋ยวพี่เจ้า พี่น้องเจ้า เห็ด บดดินพี่น้องงามงาม จ้ะ โอ้ยเห็ดดอกเห็ด
เอ้ยมีแต่ดอกงาม
ดอกนี้เห็ดผึ้งขี้มินจ้ะ ดอกงามๆเลย เห็ดผึ้งขี้มินจ้ะ พี่น้องจ้ามาพ้อของดีจ้า พ้อเห็ดละโงกจ้า เอ้ยดอกงามพะโล้พี่น้อง ตายดอกเห็ด พี่น้อง พอพอพอ ใส่ตากันจ้ะพี่น้อง งามคักงามคัก จ้า จ้าพี่น้อง เห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกเห็ดละโงก ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง จูมงามๆจ้ะนี่ จูมงามๆ เห็ดดอกเห็ดพี่น้อง งามคักแท้ พี่น้องปลาเพิ่นได้จ้ะ พี่ ข้าเพิ่นก็เห็ดละโงกจ้ะจ้าสิพาลง หื้อหวยบาน เห็นเห็ดสองดอกนั่นบ่ เห็ดไข่ว่าพี่น้องว่าแม่นเห็ดไข่คักๆล่ะจ้ะ โอ้ยมึงสิพาหลอดเครือไปเด้อนี่ พาหลอดเครือน้ำสำนะพี่น้องโอ้ยตายไป อึ๊บ เห็ดไข่สองดอกงามๆพี่น้องจ้านี่ เก็บเอาดอกแรกเฮา ออกกันในหูหวยพี่น้อง หอมๆเลยจ้ะ เป้ ดอกเห็ดเฮาจ้ะพี่น้อง มีอีกบ่พี่น้องจ้า โอ้ย ไปไปสิพาไปเอาผลกระตายอยู่ผลจ้าทั้งเทิงผล มาพอเห็ดปอกจ้ะพี่น้อง เห็ดปอกจ้ะเห็ดปอกคล้ายๆเห็ดดินจ้ะแต่ดอกเพิ่นสีบางกว่าเนาะพี่น้องพี่ มาเอาดอกพี่ พี่น้องป่าเพิ่นมาก่อนมันก็ได้เห็ด ก่อนเนาะจ้ะเต็มตาเต็มบุงเมื่อล่ะ ป่าหิมโมนเพิ่นก็สิ เป็นป่ายาวๆไปเนาะจ้ะพี่น้อง ป่ายาวๆไป เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้า มื้อนี้มาป่าใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง หรือบ่มีเห็ดเผิง ตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิงท่ามเนาะพี่น้องเห็ดบดดินขาวจ้ะพี่น้อง สาดงามๆจ้ะพี่น้อง นี่ สูงสูงงามๆเลย พอเห็ดดินจ้ะพี่น้อง เก็บน้ำกันมาเด้อ นี่ เก็บใส่กระตากันพี่น้องจ้า พี่มาเอาพี่ดอกหนึงจ้ะ พี่ ทางพุ่นก็มีจ้ะ พี่พี่พี่น้อง มื้อนี้เอาเห็ดรวมเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดเผิงข้ามเบื่อแล้ว มื้อนี้มาหาเห็ดรวมจ้ะ แกงรวมแซ่บๆเนาะ จ้ะ ดอกเห็ดจ้ะ พี่พี่พี่ เห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะ หมู่เพิ่นคือสิถูกเก็บไปแล้วจ้ะ เฮามาช้าเนาะ เห็ดเผิงจ้ะ แกงแซ่บๆ พี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆดอกบ่ใหญ่ พี่น้องจ้ามาพ้อเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะสามดอกนี่ กำลังออกกำลังพ้อเด้อจ้ะนี่ออกออกหลายมื้อแน่แล้วล่ะจ้ะนี่ได้บานแล้ว แต่ว่ากำลังพ้อเนาะ จ้ะ โอ้ยขายาวๆเลยงามๆ พี่น้อง เก็บนำกันมามื้อนี้พามาหาเห็ดรวมเนาะจ้ะ บ่ได้เก็บเห็ดเผิ้งข้ามเป็นหลักล่ะ ได้สามดอกแล้วพี่น้อง ให้ย่างหาเลาะเบิ่งก่อนอีกรอบหนึงเนาะจ้ะ พี่ หาอยู่ริมอาจจะเป็นงานนาจ้ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น บรรยากาศป่าเก็บเห็ดเฮา เห็ดขี้เถ้าสองดอกจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ กรอบๆกรอบๆมา เก็บนำกัน เห็ดขี้เถ้าพี่น้องจ้า พามางานเห็ดปวกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกงามดีตัวพี่น้อง พี่เห็ดปวกขาดำจ้ะ เม็ดบดดินขาวพี่น้องเก็บหลายดอกแล้วล่ะ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งบ้านพี่น้องกินบ่จ้ะนี่ แกงแซ่บๆเลยจ้ะ เห็ดหยังเนาะพี่น้องเห็ดไข่บ่ดอกนี่เห็ดดิน เห็ดไข่จ้ะ ไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง มันหลักๆแล้วก็เป็นเห็ดรวมเด้อพี่น้องเด้อแกงแซ่บๆเลยมื้อนี้ มาได้แกงใหญ่จ้ะเอ๋พี่น้องพ้อเห็ดละโงกจ้า ป่านี่บ่ค่อยออกเห็ดละโงกปานใดพี่น้อง ย่างเลาะก็บ่ค่อยเห็นส่วนมากก็สิเป็นเห็ดรวมๆเนาะพี่น้อง ข่าหยังน้อขึ้นก็บ่ได้ เลิกบ่พี่น้องจ้าโอ้ยบ่ได้เอามีดงัดเนาะ เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะพี่น้อง งามงามงามจ้ะ เห็ดกระลังหมดจ้ะนี่ เห็ดปวกสามดอกพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่น พี่พี่น้อง แกงรวมเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเอาอีกดอกตอนนี้เห็ดปวกจ้ะนี่เห็ดเผิ่งดอกหนึ่งพี่น้องเก็บเห็ดปวกจ้า ปวกหมองละดอกพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยหลายดอกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกนี่ นี่ อ่ะเก็บเห็ดปวกนำกันจ้ะ นี่ ที่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวท่านพี่อีกดอกนี่ ดึงขึ้นเลยล่ะพี่น้อง ไป เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บเห็ดปวกพี่น้องปวก ใส่กระตากัน พุ่นพ่อใหญ่เราเก็บเห็ดผึ่งอยู่พุ่นเอาเห็ดผึ่งตองจ้ะ งามๆเลยพี่น้อง เออจังสีนี่แม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่พี่พี่ เห็ดผึ่งตองจ้า พี่ งามๆจ้ะพี่น้อง มัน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  แม่นหยังพี่น้อง เห็ดผึ่งอิหยังน้อนี่ โอ้ยมันบานแห้งแล้วพี่น้อง พี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งจ้า เอากระตาเอากระตา พี่ดอกบักง่ายเลยพี่น้องจ้า พี่ โอ้กระตาแยกกระตาใหญ่กะสิล่มละบานนี่ บานพะเวอพะเวอยู่พี่น้อง เห็ดผึ้งอีหยังน้อนี่เนาะ บ่แม่นเห็ดผึ้งตองเลยจ้ะ ปาดติโถ ที่ดอกใหญ่ๆมันเพอเวอเพเวพี่น้อง มาดอกตุ้มมัน พี่ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องมามามา มาเปิดตาหาเห็ด พี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดหยังน้อยเนาะ เห็ดขาวดินบ่ พี่พี่น้องเห็ดเห็ดจ้ะ มาเห็ดเผิง ตัวนี้เห็ดเผิงตองดอกตัวนี้นี่ โอ้ยดอกใหญ่แห่งพี่น้องจ้า โอ้ยพี่พี่พี่ น้องดอกเห็ด อลังการจ้ะ อลังการงานสร้างมากเลยพี่น้องเอ้ย งามๆจ้ะ สุดยอดจ้ะสุดยอดจ้ะพี่น้อง โอ้ยเกือบเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว จ้ะ เห็ดขาวดินพี่น้อง ขาวดินสองดอกจ้ะ พี่ดอกหนึงมาเอาพี่ เดี๋ยวเห็ดรวมเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปแกงไปแกง พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดผึ่งข้ามหน่อยจ้ะ พี่ ออกดอกน้อยๆพี่น้องบานแล้วเด้อนี่ บานแล้วนี่ เห็ดบ่แม่นเห็ดผึ่งข้ามแม่เห็ดผึ่ง อิหยังเนาะคล้ายๆเห็ดผึ่งทหารพี่น้อง ดอกน้อยๆแน่ๆบานแล้ว นี่ ขาเปาะๆสู้เนี่ยก็หัก ดอกน้อยๆจ้ะ แต่ละดอกเพิ่น มาเบิ่งพี่พี่น้อง ดอกน้อยอีดีเด้เห็ดผึ่งก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง เฒ่ากับปานนั้น เห็ดผึ่งน้อยพี่น้อง พ่อใหญ่แล้วมาพอมาเก็บนำกันกับเรา โอ้ยดอกน้อยแห้งพี่น้องเอ้ย ดอกตูมเพิ่น ดอกตูมเพิ่นก็น้อยน้อย ไต่ตองพี่ ใช่ล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยพะโล ยามได้ที่พ่อแกงเนาะดอกน้อยแห้งปานนี่ นี่ละแนวใดพี่น้อง เก็บใส่กระตาก่อน ที่ดอกหนึงจ้ะ บ่ได้เคลียร์เพิ่นดอก โอ้เห็ดปวกดอกนี่ก็จะแม่นน้อยพะโลเนาะพี่น้อง ดึงขึ้นบ่ โอ้ยเปาะพุ่นน่ะ เห็ดเผิงจ้า พี่ดอกหนึงเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง หลายดอกเลยจ้ะ บานนั่นล่ะ งามๆเลย พี่ดอกหนึง พี่มาเอาดอกพี่ ใส่น้อพี่น้อง เห็นไหวอยู่เสียจ่อย เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งสวยๆงามๆ เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เก็บหลายดอกอะล่ะหากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ ได้หลายดอกล่ะดอกนี้ สองดอกนี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็น่าเลยว่ะ งามๆจ้ะ ของเห็ดผึ้งสาดพี่น้อง ผึ้งสาดออกไม้จ้ะนี่ เห็ดปวกไก่น้อยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเนาะพี่น้อง พี่น้องรู้จักบ่จ้ะนี่ งามงามจ้ะ เห็ดข้าวจี่พี่น้องงามงาม พุ่นน่ะดอก พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องอยู่พุ่นเดี๋ยวพาไปเก็บจ้ะ เอาดอกนี้ใส่กระตาก่อน อู้ดอก พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง พี่จ้า หมูมันเพิ่นก็เขียวเนี่ยล่ะ เห็นแต่ห้อยเขียวพี่น้อง สวยๆจ้ะ พี่เฮ็ดดอกน้อยๆพี่น้องเฮ็ดเผิงท่ามน้อยบ่มาพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดละโงกเหลืองนำกัน สองดอก จ้ะ เอ้ย แถวนี้เพิ่นเป็นเม็ดดินทรายเม็ดใหญ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอามีดมาพี่น้อง ได้แต่เสียม โอ้งามๆจ้ะพี่น้องจ้าพี่ พี่น้อง นี่ตัวนี้มันกำลังสิขึ้นแม่มันแตกปานเห็ด ปานเห็ดเพาะแม่พี่น้อง นี่ตัวนี้คือกัน แม่นบ่แม่นอีหลีจ้ะ มีอีกบ่ พี่ไข่มันพี่น้องจ้าไข่บักใหญ่เลย พี่น้อง มาเอาไข่นี้ก่อนเนาะ ไข่นี้ แล้วก็ไข่นี้จ้าโอ้ งามๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดกำลังออกเนาะ เห็ดละโงกมื้อนี้เขาก็ได้หลายโลเลย ผู้อยู่บ้านเพิ่น พี่งามงามจ้ะ ออกอยู่ใต้ดินพี่น้อง ปานเห็ดเพาะโลด เห็ดละโงกจ้ะ เพิ่งเขาจี้จ้ะ โอ้ยขาอยู่เลิกแฮงพี่น้องป๊าดขา พี่ ขาเพิ่นจ้ะดังป๊อกๆ เห็ดตังปุจ้า งาม เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดขาวดินดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง งามๆเลย ใส่กระตาเก่าจ้าเผิ่งหวานบ่พี่น้องสองดอกนี่ หรือว่าเห็ดเผิ่งขมบ่ มันใกล้เคียงกันนะพี่น้อง ดอกงามจ้ะล่ะพี่น้องจ้า เห็ดเผิ่งหวานดอกงามๆพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ขา เห็ดเผิ่งหวาน อีกแล้วจ้า เป็นตาฮักบ่พี่น้อง ดอกเห็ดเห็ดผึ้งหวานจ้า ผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะเห็ดผึ้งหวานจ้ะ พี่น้อง เอ้า เพิ่นคือเก็บถิ่มล่ะจ้ะ เพิ่นมาหาก่อนแล้วเพิ่นเก็บถิ่มพี่น้อง เอ้าซ้ำบ่เอาเนาะ เพิ่นว่าเห็ดผึ้งขมบ่ เห็ดดอกงามๆเนาะจ้ะ พี่พี่น้องดอกเห็ดจ้ะ พี่ ใส่ตองแม่ เกือบย่างกายแล้วเก็บให้พี่น้องเบิ่งว่าหั่นนี่ เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดผึ้งขมเพิ่นเอาถิ่มว่าหั่นนี่สองดอก เฮาก็มาเก็บเอาเด้อเนาะ พี่น้องเพิ่นบ่เอาก็เอาเองล่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลย ดอกเห็ดคือเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันๆมาเด้อมาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆเลยจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง ดอกมันเบิ่งแน่ พี่น้องจ้า สองดอกดิ หมู่นี่หลายดอกแฮงเด้อจ้ะ ขนาดเขาเก็บไปแล้วเด้นี่ โอ้ย แกงก็สิแซ่บเนาะพี่น้องมึงเนี่ย เขาจนพูนอยู่ใต้ดอกเพิ่น ลีลีลีพี่จ้ะ อุ้ยดอกงามเด้อพี่น้องเด้อเห็ดผึ้งหวานนี่เด้อ พุ่นน่ะเบิ่งแน่ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ พี่น้องเพิ่นเก็บไปก่อนแน่แล้วคือสิได้หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขนาดเหลือเพิ่นเด้อจ้ะนี่ยังได้หลายเลยนี่ สิพาไปเอาเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกอยู่ข้างขอนจ้า ไหนว่างกับตากระบุงก่อนพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ดอกเพิ่นจ้ะ อุ้ย ข้างขอนพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ อืม โอ้ใบไม้บังพี่น้อง งามบ่จ้ะ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ใส่กระตาเฮา ตาเฮาก็ได้หลายสิเต็มแล้วจ้ะ กระตาใหญ่ก็สิเต็มคือกระตา พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เขาเก็บไปแล้วท่านไหนเห็นห้อยเคลียร์ น่าสิเก็บไปแล้วแต่เช้า ตอนนี้ก็ขากลับขาออกมาแล้วพี่น้อง น้องจ้าเห็ดละโงกงามๆเลยจ้ะ ไป ใส่กระตาเฮาจ้ะ โอ้ย กระตาใหญ่เฮาก็สิเต็มแล้วเด้อ เห็ดเผิ่งเขาจ้ะ เห็ดเผิ่งเขาโอ้บ่แม่นจ้ะเห็ดเผิ่งแง่ เห็ดเผิ่งแง่ดอกพี่น้อง โอ้ยสิเต็มตาแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเหลืออีกนิดเดียวแม่นข้างหลังนี่ ว่าแม่นเห็นเห็ดละโงกล่ะพี่น้อง ไปส่องเบิ่งก่อนปะ ว่าหันเก็บเห็ดเผิ่งแง่ไปแล้วหันมานี่อิหยังขาวๆนี่มาลุ้นนำกันเบิ่งว่ามันเห็ดละโงกบ่ โอ้ไข่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง พี่ไข่บักใหญ่งามๆจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้องจ้า เห็ดเฮาจ้ะ นี่ไข่เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ มาเอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง มีจักดอกอยู่นี่เนาะ มีแค่นี้บ่ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้องจ้า งามๆจ้ะ เอาวางไว้ก่อน มาเอาดอกนี้จ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวจ้ะ โอ้สวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สองดอกจ้ะ ปาดเห็ดเผิ่งตองพี่น้อง คือดอกใหญ่แท้ มื้อเช้าก็เก็บได้อยู่นี่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นดอกนี่ฟ้าวฟ้าวยางนำพ่อใหญ่เพิ่นปาดมื้อนี้บ่เฮาได้เห็ดพี่น้องเอ้ยกระต่ายใหญ่ๆก็ได้ตั้งหลายเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดรวมเห็ดรวมจ้ะมื้อนี้งามๆเลยดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันมาเด้อมีแต่ดอกบานๆเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเผิ่งตองก็ได้ โอ้ยเนี่ยหักจ่อยพี่น้องบรรยากาศหนองบัวงามๆพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็จะพาพี่พาน้องกลับบ้านกลับซองกันแล้วเนาะยายกะต่ายใหญ่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า